สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งวันดีๆนะคะสำหรับทีมงานของบ้านน็อคดาวน์ชัยภูมินะคะ ก็กำลังที่จะดำเนินการนะคะ เคลื่อนย้ายในส่วนของตัวบ้านนะคะ ส่งมอบให้กับทางลูกค้านะคะ ที่ อำเภอภูเรือนะคะ จังหวัดเลยนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็น 2 ชิ้นนะคะสำหรับตัวบ้านหลังนี้นะคะ ขนาดพื้นที่ 43 ตารางเมตรนะคะ ก็จะมีในส่วนของด้านบนนะคะ ที่เป็นระเบียงด้านบนนะคะ ที่เป็นดาดฟ้านะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวบ้านนะคะ ในส่วนของห้องโถงนะคะ ก็จะมีขนาด ของตัวห้องโถงนะคะ อยู่ที่กว้างอยู่ที่ 3 เมตรคูณ 3 เมตร50นะคะ แล้วก็ในส่วนของห้องนอนนะคะ ก็จะมีความกว้างอยู่ที่ 3 เมตรนะคะ คูณ 4 เมตรนะคะ เดี๋ยวเราจะไปชมในส่วนของด้านในกันนะคะ ด้านในนะคะก็ทำเป็นในส่วนของตัวฝ้านะคะ ฝ้าเป็นฝ้าหลุมให้เลยเดินระบบไฟนะคะ ในส่วนของด้านผนังก็ติดวอลเปเปอร์ให้ด้วยเรียบร้อยนะคะ ตรงนี้ก็สามารถที่จะ เปิดออกมานะคะ ก็ถือว่ากว้างขวางนะคะ สะดวกสบาย นะคะ ในส่วนของการเดินขึ้นด้านบนนะคะ ก็จะเป็น บันไดวนขึ้นไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวกันอีกหนึ่งคลิปนะคะ ตอนนี้เราก็จะแยกบ้านออกเป็น2ส่วนนะคะ เพื่อที่จะ แยกกันไปคนละชิ้นนะคะ ด้านในห้อง นะคะ โอเค แล้วก็จะมี ตู้เสื้อผ้านะคะ บิวอินให้เรียบร้อยเลย ห้องน้ำนะคะ ก็ฝากอีกหนึ่งผลงานนะคะ ให้ได้รับชมกันนะคะ กับบ้านขนาด 43 ตารางเมตรนะคะ แล้วก็ ราคานะคะ ในส่วนของราคาก็อยู่ที่หลังนี้อยู่ที่ 400,000 บาท ไม่รวมค่าขนส่งนะคะสำหรับท่านใดที่มีความสนใจนะคะ อยากที่จะได้บ้านนะคะ น็อกดาวน์ราคาน่ารักน่ารักนะคะ เคลื่อนย้ายได้นะคะ เราใช้เป็นโครงสร้างของเหล็กกัลวาไนซ์กันทั้งหลังเลยนะคะ รับรองมาตรฐานแล้วก็คุณภาพอยู่กันได้แบบยาวๆนะคะ โอเค นะคะ สำหรับท่านใดที่มีความสนใจนะคะ ก็สามารถที่จะโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยข้อมูลได้ที่เบอร์โทร 063-664-6444 นะคะ 063-664-6444 นะคะ ด้านหน้าก็จะมีในส่วนของเทเลสนะคะ แล้วก็เล่นในส่วนของลักษณะของลาย หินด้วยนะคะ อันนี้ใช้เป็นหินจริงกันเลยนะคะ ด้านนอกก็ประดับในส่วนของไฟด้านรอบอาคารให้ด้วยนะคะ ด้านนอกก็ต่อปลั๊กไว้ให้เรียบร้อยเลย นะคะ ก็ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะคะในงบประมาณที่ไม่บานปลายนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมผลงานของทีมงานเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ